สวัสดีครับผม Apisit Oat ครับ วันนี้ผมจะมาแกะกล่องผลิตภัณฑ์จาก Apple ที่ผมจะมาแกะกล่องก็คือเป็นสินค้าที่สั่งไปตั้งแต่วันที่ 28 กันยายน วันนี้วันที่ 14 ตุลาคม เพิ่งจะได้ของชิ้นนี้ครับ ซึ่งก็คือของแถมนะครับ ตัวนี้คือของแถมของฟรีของ Pro ของ iPad Pro ที่แถมหูฟัง AirPods แถมฟรีมูลค่า 5,900 กว่าบาทประมาณนี้ครับ ตัวของ AirPods ตัวนี้ส่งมาถึงก่อนนะครับกำหนดก็คือจะถึงวันที่ 16 แต่วันนี้วันที่ 14 ก็มาถึงแล้ว ส่วน iPad Pro นั้นยังไม่ส่งออกมาเลยครับ เพราะว่าเหตุผลที่ช้าก็คือผมสั่งสลักชื่อไปด้วยครับ ตัวนี้ก็เช่นกันครับ สลักชื่อไปด้วยก็เลยทำให้การส่งนั้นล่าช้าออกไปครับ เพราะว่าของที่จะส่งมาหาเรานั้นเป็นของที่มาจากเมืองจีนครับ และตัวนี้ก็ได้มาในราคานักศึกษาคือประมาณ 26,000 ครับ แล้วได้ AirPods ตัวนี้มาแล้วก็ iPad Pro อีกตัวหนึ่งที่จะมาถึงตามมาในอีกประมาณ 10 ถึง 15 วันที่จะถึงนี้ครับ แต่ตัวนี้มาถึงแล้วเดี๋ยวจะแกะกล่องก่อน ผลิตภัณฑ์มาจาก DHL ครับ เพิ่งมาส่งถึงวันนี้เลย แพ็กเกจกล่องไม่มีรอยบุบเลยครับ ขนส่งดีมาก นี่แกะออกมาแล้ว ตัว เดี๋ยวข้างบนก่อน ตัว AirPods จะถูกยึดไว้กับตัวฐานของกล่องนี้อีกทีครับ แล้วพอเมื่อเรายกออก แล้วก็ กางแผ่นนี้ครับ เราก็จะสามารถ เอาตัว AirPods นี้ออกมาได้เลยครับนี่ โอเค เก็บไป ตัว AirPods นี้เป็น AirPods แถมโดยไม่ต้องเพิ่มเงิน ไปสั่งสลักชื่อด้วย ก็เลยจะทำให้ นานหน่อยครับเวลาส่ง ตัวนี้ผลิตเมื่อวันที่ 8 เดือน 10 มันน่าจะช้าตรงที่เราสั่งสลักชื่อครับ ตัวนี้ มี Design by Apple in California ครับ ตัว คู่มือการใช้งานครับ ก็มี Quick Start Guide เป็นปกติครับ มีกสทช.ครับ กระดาษของกสทช.ครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ตัวแอป Apple AirPods ตัวนี้สลักชื่อครับ เป็นตัว พิมพ์ใหญ่ทั้งหมดนะครับ พิมพ์ใหญ่ทั้งหมด สีค่อนข้างดูดีเลยครับ เป็นสี ออกเทาๆ เมื่อตัดกับสีขาวของ AirPods แล้วก็ทำให้ ดูสวยเลยครับ อันนี้ขออนุญาตไม่แกะนะครับ เดี๋ยวรอเจ้าของมันมาแกะเองแล้วกันครับ ในกล่องมีอะไรอีกบ้าง เดี๋ยวมาดูกันครับ แกะออกมาก็ ยังเป็นเหมือนเดิมครับ เป็น USB A to Lightning ครับ ก็ยังดีที่แถมมานะครับ แล้วก็ iPhone ที่เปิดตัวไปเมื่อคืน ก็มีข่าวร้ายก็คือไม่ได้แถมอะแดปเตอร์แล้วก็หูฟังมาในกล่องแล้ว และก็เดี๋ยว คลิปนี้ผมจะขอตัดไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวรอ iPad Pro มาถึง เดี๋ยวเราจะมาต่อกันอีกทีครับ